สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีสุภูสุขคนนะครับผมที่ เขามาเบิ้งนะครับเขามารับชมนะครับ คลิปของทิดบาจเนลบนนะครับผม มื้อนี้ทิดบาจเนลบนนะครับจะพาพี่พ่อน้องนะครับผมมาเบิ้งนะครับ รถไถจอห์นเดียร์ครับ 5050D ครับ 505E นะครับผมอันนี้บ่ได้เป็นการรีวิวเปรียบเทียบนะครับผมจะพามาเบิ้งว่า นะครับ ในลักษณะขนาดโตที่ความสูงที่ นะครับใกล้เคียงกันนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นล้อหลังขนาด 28 นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขนาด ล้อหลัง 30 นะครับตัว 505E นี่ขนาดล้อหลัง 30 นิ้วนะครับ ตัว 5050D นี่ขนาดล้อหลังอยู่นะครับ 28 นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับผม ชุดใบมีดด้านหน้านะครับผมชุดใบมีดด้านหน้าจะเป็นชุดใบมีดแต่เป็นของ 505E นี่ที่บาจะบนใส่เป็นของ Green System ไว้นะครับ ชุด Green System นะครับผมแล้วก็ตัว 5050D จะเป็นชุดใบมีดของแสงกึ่งนะครับเซอร์วิสนะครับผม มีกระจังหน้าสีเหลืองนะครับพร้อมกับตะข่ายนะครับผมด้านข้างนะครับสวยงามนะครับผม สลักชื่อสีแดง RCT นะครับผม นะครับกะนะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จุดจะพาพี่พาน้องนะครับไปรอเบิงทั้งสองคนทั้งสองคันนี้นะครับทั้งสองคันนี้แหละว่า จุดประสงค์นะครับความแตกต่างนะครับ เป็นจังไดนะครับผมความสวยงามนะครับความสวยงามพอปานกันนะครับผมความสวยงามพอปานกันนะครับในเรทของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ3สูบนะครับ ดีเซล3สูบนะครับผมขนาด 2.9 ลิตรนะครับผมอันนี้คนจองแล้วนะครับผม นี่นะครับปั๊มเป็นปั๊มบอดครับ นี่เป็นปั๊มเท้าเรียงครับเป็นปั๊มบอดนะครับผมขนาด3สูบนะครับปั๊มเดียวกันครับ ตัว 505E จะบ่มีเทอร์โบครับแต่ 5050D จะมีเทอร์โบเข้ามานำนะครับในเรื่องของแรงบิดครับ แรงบิดนี่ 5050D นะครับ 5050D นี่มีแรงบิดอยู่ที่192 นิวตันเมตรนะครับผมส่วน 505E นี่จะมีแรงบิดอยู่ที่209 นิวตันเมตรนะครับผม บวกลบคูณหารแล้ว กะแรงบิดแตกต่างกันอยู่ประมาณ17แรงบิดนะครับเกียร์นะครับเกียร์ในระบบของเรื่องของระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์จะเป็นระบบ clutch shift ทั้งคู่นะครับ clutch shift ทั้งคู่นะครับเดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับเดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถได้ครับผม นะครับก็คือ ตัว 5050D นะครับเดินหน้า8ถอยหลัง4นะครับผม 505E นี่จะเป็นเดินหน้า9ถอยหลัง3นะครับผมเดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับ คลัตช์จะเป็น dual clutch ทั้งคู่นะครับผมเป็นคลัตช์ แยกนะครับอิสระนะครับขาดกำลังกับขาด PTO นะครับผมประมาณนี้นะครับ ความงามนี่พอปานกันนะครับผม แต่ นะครับวัตถุประสงค์จะคนละอย่าง วัตถุประสงค์คนละอย่างเป็นหยังก็บอกว่าวัตถุประสงค์คนละอย่างเพราะว่า 5050D นี่จะเป็นรถค่อนข้างอเนกประสงค์ครับลงไฮ่ลงนาได้นะครับส่วน 5055E นี่จะเป็นรถที่เน้นในเรื่องของงานไฮ่ นะครับไฮ่อ้อยนะครับงานมันสำปะหลังนะครับผมหรือว่าดันดินถมที่นะครับประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าคานหน้านะครับในชุดของคานหน้าเนี่ยของรุ่น 5055E จะเป็นคานหน้าระบบเปิดนะครับเป็นคานตรงนะครับเอิ้น นะครับบ่ได้กันน้ำนะครับบ่ได้กันโคลนนะครับส่วนคานหน้าของ 5050D นะครับผมเป็นคานหน้าระบบปิดนะครับเป็นชุดพ่อตั้งนะครับผมกันน้ำเข้ากันน้ำเข้ากันน้ำออกนะครับผมกันโคลนนะครับแต่ว่าก็ต้องระบายอากาศนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ เพื่อเป็นการนะครับรักษานะครับรักษาคุณภาพของซีลนะครับผม นะครับว่าจะเป็นซีลเพลาตั้งซีลเพลานอนนะครับผมประมาณนี้นะครับในเรื่องของเรทราคานะครับราคาตัวรถนะครับ 5050D จะอยู่ที่ 672,000 นะครับ ส่วน 505E จะอยู่ที่ 806,000 บาทนะครับผม ในเรื่องของเรทราคานี่แตกต่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ เฉพาะตัวรถเปล่านะครับพี่น้องนะครับยังไม่ได้รวมอุปกรณ์นะครับตัวรถเปล่าที่บ่ทันได้รวมอุปกรณ์นะครับโปรโมชั่นนะครับในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับเท่าที่ทิดบาจเนลบนจัดมานี่คือดาว 35% บ่ต้องใส่คนค้ำ 5055E นี่ใส่เงินเรารถอยู่ 300,000 ครับอุปกรณ์2อย่างนะครับ บ่ต้องใส่คนค้ำเลยนะครับส่วน 5050D นี่ 267,000 นะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับบ่ต้องใส่คนค้ำเช่นกันนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ098นะครับ108 1121นะครับผมทิดบัสจอห์นเดียลบนแล้วก็ หรือถ้าเข้ามาในเพจนะครับ Facebook นะครับรถไถอินดี้ได้เลยนะครับผม FC ทุกท่านที่ได้สติกเกอร์แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ทักเข้ามานะครับมาเล่นนำมาคุยนะครับเรื่องรายละเอียดนำแล้วก็ผู้ลางคนบอกว่า ขอสติกเกอร์แน่เดี๋ยวทิดบาสจอห์นเดียลบนจัดให้นะครับผู้ใดอยากได้สติกเกอร์ทัก เขาไปกดไลค์กดแชร์นะครับทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทิดบาสจอห์นเดียลบนส่งให้ ฟรี ฟรีบอกเลยครับฟรีนะครับ ตัวนี้จัดให้ฟรีเลยนะครับผม นี่สวยงามทั้งคู่นะครับ สวยงามทั้งคู่เดี๋ยวมีโอกาสจังมือเดี๋ยวทิดบาจเนลจะพาพี่พาน้องไปลองขับเบิ้งทั้งสองคันนี่แหละ นะครับ สวยงามอีหลีมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายครับพี่น้องกา นี่ละพาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับมารอเบิ้ง นะครับ มารอเบิ้งทั้งสองรุ่น นะครับ ไปเรามาเลาะมาเว้าสู่กันฟังนะครับผม มาเลาะมาเว้าสู่กันฟัง นะครับ 5050D ยังบ่ได้ใส่เวทตัว 5055E ใส่เวทแล้ว ครับผมประมาณนี้ นี่สวยงามจังเลย นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ นะครับ บ่ อ่ะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมช่อง YouTube นะครับบ้านจอนเดียวบนนะครับแล้วก็ เพจ Facebook นะครับผมเข้าไปติดตามที่บ้านจอนเดียวบนน้ำแน่นะครับกดไลค์กดแชร์น้ำแน่มีหยังก็เอาไปคุยกันในเพจก็ได้นะครับผม หรือว่าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับ098นะครับ1081121ทิดบาสจอนเดียวบนนะครับ หรือว่าทัก inbox เข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้นะครับรถไถอินดี้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับรถไถอินดี้หรือ เขาไป search ใน Google ก็เห็นกันนะครับรถไถอินดี้นะครับ พิมพ์เข้าไปรถไถอินดี้นะครับจะมีเด้งขึ้นมาเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับหรือว่า กดหาใน Facebook จะง่ายที่สุดนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ครับ กาทิดบาจะได้บนนะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอีกอย่างหนึ่งฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ นะครับก่อนจะจากกันกะ ขอให้นะครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน FC ทุกท่านนะครับผมอยู่ดีมีแฮงนะครับมีความสุขนะครับสม ดังปรารถนานะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผมเหตุการณ์เกษตรก็ให้ผลผลิตนะครับงอกเงยนะครับมีกำไรนะครับบ่ว่าจะเป็นการเกษตรในด้านพืชหรือว่าปศุสัตว์ก็ตามที่นะครับผมเป็นกำลังใจสู่สุขคนนะครับผมสถานการณ์แบบนี้นะครับ โอเคครับ กระบอกไลายใหญ่ห้างละละมื้อนี้ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ที่บ้านจะได้บนนะครับขอลาพี่ลาน้องสนิทก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ